โอเคทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมจะทำการมาทำการปั้นดีแพดไปเซตหยอกลูกกิลด์ทุกคน แล้วก็เราอยู่กับรายการที่มีชื่อว่าปั้นตัวแปดแสบดากอีกแล้วครับทุกคน ก็รายการนี้เนี่ยคือห่างหายไปนานมากนะทุกคน ก็ล่าสุดน่าจะเป็นแบบเอาคาแมนไปหาสู้เนาะโอเคฮะมา อี พี นี้เราทำการปั้นดีแพดไปหาสู้เพราะงั้นต้องการเตรียมของเรียบร้อยละ ของก็เป็นของซูริวทุกคนนี่เลยไงก็ก็นะลงจงมาเดิมทุกคนส่วนการ buff เนี่ยเป็นของซูริวสองอันนะ อันนี้คือไม่มีนะทุกคน เพราะว่าการระดับ C เนี่ยคือถ้าทำแล้วมันเปลืองนะทุกคนเอาจริงนะให้เฉพาะเนี่ยคือสองดาวตาเฉพาะคือสองดาวเหมือนกันการโจมตีคือหกแสนทุกคนก็นิดหน่อยนะทุกคนเราปั้นขำๆนะเพราะว่าเราไม่ได้ปั้นจริงจัง ถ้าเกิดว่าเราปั้นจริงจังเนี่ยคือมันจะเปลืองทรัพยากรนะทุกคนโอเคนะ
Okay.
ส่วนตำแหน่งเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนทำการแสงเปิดก่อนปุ๊บคีมับกระหน่ำต่อแล้วก็ดีแพดฟิวเลยไงโอเคฮะประมาณนี้ เราทำการนำโซนิกเนี่ยไปแทนก่อนดีกว่านะคน เพราะว่าฝ่ายการแสงเนี่ยผมยังปั้นไม่สุดนะจริงๆอ่ะเอาโซนิกมารับ speed ก่อนแล้วกันนะคน ประมาณนี้ให้ทุกคนเราทำการปั้นโซนิกเนี่ยไปแทนก่อนแล้วกันนะ นี่ไปเลยปะมาทุกคนมาทำการไปท้าสู้เลยกว่านะ แล้วก็มาเดินมาทุกคนก่อนที่คนมาชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องฮีโร่ทุกคนโอเคปะลุยเลยฮะมาที่คนแรกทุกคนก็คือ คุณฮันมามากิทุกคนโอเคมาใครแฮะขอให้เล็กนะโอเคฮะประมาณนั้นนะทีมเขาก็จะมีจากพระเดชทุกคนคอจากพระเดชเนี่ยแล้วก็จะมีตอมิกห้าเปิดก่อนช่วยเนี่ยแล้วก็มีกระบอลเหล็กด้วยแฮะและประเด็นคือมีแฟลตล่างสองสีหน้าโอเค มาทุกคนเขาเริ่มการเปิดก่อนด้วยแฟลตการแสงล่างสองฮะทุกคนตามค่านะแต่ว่า ออโตมิกได้ใช้เวลาดาบแสงดาวมาฟันก่อนทุกคนห้าสิบห้า damage ทุกคนแล้วก็ลูกกระเด้งไม่โดนบ้างที่ ไม่เลวเนี่ย แล้วยูแรกฉกมาใส่สลับกี่ผมนะจากนั้นก็คือจีวีไปบีบอัดบอคยี่นอยฮะสิบสามล้าน damage แล้วก็เรือเบิดปืนจากกลไปฮะ เอาไปปัดหนึ่งปัดสองใส่เลย จากนั้นก็ขีนจี้คนเสียความหวังไปนะ ขนาดทั้งทีมแล้วนะแล้วก็ดีแพดต่อไปฮะทุกคนโอเค รู้แขนรถมามาจัดจากพระเดชนะ จากนั้นก็ลูกกระเด็นไปโดนมารอบนึงโอเคฮะ ก็บอลหัวมาใส่ม้าผม ยูเวเตะบ้างที วิชาดาบแสงดาวฟันมาต่อเนื่องนะทุกคนยี่สิบแปดล้าน damage นะ ดีแพดผมยังอยู่ว่ะ แล้วก็ฟันใหม่รอบนึงนะทุกคนฟันมาอีกรอบนึงโอ้โหย โอ้ดีแพดไปแล้วดีแพดผมยังอยู่ว่ะ ไม่นะ โอ้จบเลยทุกคนดีแพดไปแล้วถ้าเกิดว่าใช้คอคิวชุบเนี่ยคือมันจะไม่เห็น damage ฝั่งตรงข้ามไงมามาทุกคนเราทำการเก็บทีมนี้เลยกันนี่ไงล่ะสามสี่ล้าน damage ฮะ แล้วก็ลงยิงไป นี่ไงล่ะทำอะไรดีแพดเรา โถ่เอ้ยตาแรกดีแพดยังไม่ได้ออกเลย <laughs> ออกแค่เราจะตีอย่างเดียวเลย แค่อยากว่ายี่ไปทุกคนห้าสิบเจ็ดล้าน damage ก็น่าจะรู้ผลเลยฮะทุกคน เราทำการข้ามให้คนต่อไปแล้วกันนะ โอเคทุกคน ดีแพดทา damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นไงโคตรแรงมาที่คนที่สองนะคนนั่นก็คือซองจินฮูนะทุกคนมารอกาโล ยู อาร์ เหรอแต่ผมรอซามากิ แอล อาร์ ไงโอเคป่ะเลยเลยกันก็จะมีแฝงประกายแสงเหมือนกันนะเนี่ยมาทุกคนผมเริ่มการเปิดก่อนเนื่องแฝงประกายแสง ยู อาร์ นะคนโอเคมา แต่ว่าเขาทำการเปิดมาก่อนทุกคนด้วย passive แฝงประกายแสงนะ ปาเปี้ยหนึ่งทีทุกคนห้าสิบสามล้าน damage passive ของแฝงประกายแสงเนี่ยคือถ้า speed ของแฝงประกายแสงของทีมเราเนี่ยต่ำกว่าศัตรูก็คือเราทำการลั่นโจมตีก่อนนะดาบแห่งแสงไปเลย ลูกกระเตเมโดรอบนึงนี่ล่ะยี่สิบสามล้าน damage ไง แล้วก็รอบหนึ่งนะทุกคนโอเค ฟันไปเรียบเลย แต่ก็รอบหนึ่งนะทุกคนนั่นแหละเราจะตีไปนั่นแหละฮะโอเคมาสิ แล้วก็ร้องเพลงมาทุกคน แล้วก็เราจะตีมารอบนึงฮะจากทีมเขานะโอเคพวกนักกวาทีมเขาตายทุกคนแล้วเขาก็เราจะตีมารอบนึงอ่ะฮะหนึ่งร้อยล้านเลยเหรอเนี่ยโคตรแรง นี่แผลเราไปแล้วโอ้โหมาตามไปอีกโอ้เราจะตีมารัวๆเลยเนี่ย ผมว่านี่ไม่ใช่การต่อสู้ของดีแพดละดีแพดนี่คือเรายังแทบไม่ออกเลยนะ เราจะตีคือไปแล้วคน นี่มันการต่อสู้ของแบบประกาศแสงนี่นะ เดี๋ยวทำการปิด ทำการข้ามเลยดีกว่านะคนโอ้โหดีแพดไม่ได้ออกอีกละมาที่คนที่สามนะคนนั่นก็คือเฮ้ยคุณอาซึมะเราจะไหวไหมเนี่ยโอ้โห ผมว่าเราได้โดนเปิดก่อนมาผมขอรอบนี้คือแบบดีแพดได้ทำการออกลงนะ งั้นก็ขอไปท้าสู้คนที่ข้ามพลังแบบใกล้ๆผมแล้วกันนะคนที่สามเนี่ยก็จะเป็นบักตู่วะทุกคนโอเคมารอแฟด ยู อาร์ รูปละมาเตรียมเฉยฉายเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยคนเนี้ยมาคนนั้นละใช้ท่าฝังสิงเงาใส่แฟบกาใส่เขาแล้วกันโอเคฮะ แล้วก็คือจีบไปบีบอ่านบอกให้ยี่หน่อยฮะทุกคนหนึ่งร้อยล้าน damage แล้วก็ลมเย็นชื่นใจไปหน่อยนะ เสียความหวังไปฮะทุกคน อย่างนั้นฝังสิงเงาไปใส่เจนอสแล้วก็ดีแพดไป ต่อใส่คีย์ให้ทุกคนโอเคสี่แสน damage ทำไมมันน้อยขนาดนั้นน่ะ จะนี้หกแสนเชียวนา แล้วเข้าไปปาหนึ่งบาทสองใส่ชิงเอนจิน แล้วคิงเอนจินเราบักกระดับนะ แล้วดีแพดต่อใส่เจน้อยนะคนโอเคสี่พัน damage แล้วก็เราจะตีมานะคนจากแผบกระแสเขา เก้าแสน damage นะ แล้วเจน้อยทำการฝ่าของไม่มาจากทีมเขา สิบห้า damage แล้วคิงจี้เขาบักกระนำ จากนั้นเราก็บักกระนำหน่อยสิ ฮิวด้วยฮิวด้วย แล้วเรามีเย็นจากฟูบุกินะทุกคน นี่ล่ะชื่นใจเลย โอ้ยระเบิดหายโอ้ยดีแพดจะได้ออกอยู่แล้วโอเคทุกคนลาก่อนนะคิง นี่เนี่ยตายทุกคนดีแพดเราไม่ได้ออกอีกแล้วทุกคนแย่เลยว่ะ งั้นถ้าคนสุดท้ายอ่ะ งั้นต้องเป็นคนนี้แล้วแหละนะคุณบักเป้ทุกคนโอเคมาคนสุดท้ายของกิวเลย มาเลยทุกคนคนนี้ทำการออกชัวร์นะผมบอกเลย แล้วทำการฝากสิงเงาใส่เกวินก่อนละกันทุกคนเพื่อแบบไม่ให้มัน stun นะแล้วก็คือจีบไปบีบอัดบอกขยี้หน่อยนี่ไงล่ะหกสิบเจ็ดล้าน damage จากนั้นก็ลมเย็นๆไปทุกคนให้ชื่นใจหน่อย นะฮะ ตายสามตัวฮะทุกคนจากนั้นก็ฝากสิงเงาทุกคนใส่ปูบอมไม่ยอท้อทุกคนนี่แถมไปต่อย หมัดกากบาทนี่นะใส่จากพาเดสี่ damage ฮะติดโล่งอันนี้ติดโล่ คือจีไปทุกคน โอเค จากก็ระเบิดเผาไหม้ไปทุกคนโอ้ยจบละลาก่อนเลยนะ ถ้ามีเผาไหม้นี่คือลาก่อนได้เลย จากนั้นคินจีไปทุกคน จากนั้นหมัดกาบาไปใส่กาโร่ โลไข่โอลมามาจากฮอเดฮะ จากนั้นปูบามามาเหลวยูไซโคนนะ ปาบามาทุกคนจากกาโร่ ยอดเยี่ยมมากเรียบร้อยฮะ ว่าแล้วเชียวเผาไหม้หายหมดเลยแต่อย่างน้อยรอบนี้เนี่ยดีแพดแล้วก็ได้ทำการออกนะปั้นตัวแปลกแสบดานเนี่ยคือแบบใช้ไม่ค่อยได้กับลูกกิวแล้วทุกคนเพราะว่าลูกกิวผมแต่ละคนเนี่ยถือว่าตึงเอาเรื่องนะผมบอกเลยโอเคทุกคนงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนกันฮะสวัสดีครับขอบคุณที่เชียร์ผมซีโอเกนฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนถึงแม้ว่าคลิปนี้ดีแพดจะไม่ค่อยจะออกเนี่ยแต่ว่าออกชัวร์ไงชัวร์นะรอบสุดท้ายก็ถือว่าโอเคอยู่ อย่างน้อยก็ได้ต่อยกาโร่นะ